ถ้าเปิดเป็นสามเซนครึ่งนะปลดไม่ไหวครับนี่ขนาดห้าเซนครึ่งครับเนี่ยนี่ครับ หมายใหม่ที่เราลงไว้เมื่อตอนเย็นนะครับ เย็นนานเดี๋ยวไปดูกันครับ มีเพื่อนๆคอมเมนต์นะครับว่าผมอยู่ที่ไหนนะผมอยู่บางกะเถนหมู่เก้านะครับผม นะครับถ้าเกิดจะมามาได้เลยครับเดี๋ยวผมพาไปลงครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องเตรียมอุปกรณ์มานะเบ็ดไข่แห่ครับผม นี่ครับ หมายไหม้รูปลงเนี่ยผมลง ลงยาวนี่นะครับแล้วไปโค้งโน่นนะไข่ผมสองผืนนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมาถ้าเกิดสามเซนครึ่งปลดไม่ไหวเลยครับผมนี่ผมห้าเซนนะห้าเซนครึ่งนี่ครับเพื่อนๆดูครับ ไปละนาวแล้ว
อุ้ยปลาอะไรปลาใหญ่ด้วย
ครับดูนะครับนี่นี่ปลาสร้อยครับนี่ ผมใส่ปลดไม่ไหวครับเดี๋ยวผมไปรื้อทางนู้นมาครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นคันนะครับผม น้ำปล่อยเข้ามาครับ น้ำแม่น้ำท่าจีนครับกำลังเยอะกำลังขึ้นแล้วครับแล้วปล่อยเข้าทุ่งมาครับ แล้ว เก็บไปปลดบ้านครับตรงนู้นบ้าน ครับเพื่อนดูครับ ปลดไม่ไหวครับผม กินครับผม มาโดนปลด ติดเป็นแถวเลยครับผม ปลาตัวสวยครับ นี่ครับผม พอได้กินครับ เดี๋ยวน้ำจะมาอีก คนไหนที่คอมเมนต์มานะครับผมอยากจะมาลงบ้านผมได้นะ ยินดีต้อนรับครับ เดี๋ยวมาจอดรถบ้านผมเลย ผมพาไปรันเวย์ครับ นี่ครับ
ปลาบู
เตรียมอาวุธมาด้วยนะครับ เดี๋ยวไม้ครบนะครับอาวุธ ไข่เห เพื่อนอยากได้ปลาเล็กไง ถ้าเปิดเป็นสามเซนครึ่งนะปลดไม่ไหวครับนี่ขนาดห้าเซนครึ่งครับเนี่ย นี่ครับไปดูปลาตัวนี้ ตัวใหญ่เลยครับเนี่ย ครับที่วิกฤตให้เปิดโอกาสครับผมนี่ข้าวกับข้าว ปลากำลังใส่เกลือเลย อยู่บางกระเถนหมู่เก้านะครับ ครับเดี๋ยวเราไปปลดกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาลงใหม่ แล้วก็มีเพื่อนถามว่ามีปิงไหม มีนะครับแต่ว่าทุ่งเนี้ย ผมยังไม่เจอเลยนะ แต่ทุ่งอื่นก็พอมีนะ นะครับเดี๋ยวเอาไปปลดบ้านเดี๋ยวผม เพื่อนคนไหนจะมาเที่ยวนะครับมาได้นะครับเตรียมอาวุธไม้พร้อมเลย เดี๋ยวผมพารันเวย์และอีกอย่างนึงครับอย่าลืมครับเบ็ดครับเดี๋ยววันนี้เราจะปักเบ็ดกันครับนี่ครับ ไว้ปลดบ้านนะครับเนี่ย ครับอันนี้ห้าเซนครึ่งนะครับเนี่ยดูปลาต้อย ตัวใหญ่นะครับผมนี่ พอได้กินครับผมนี่กระแยงครับตัวเบลอครับ นี่กระแยงติดห้าเซนนะครับตัวแยงต้องสามเซนครึ่งนะ นี่นี่ห้าเซนในตัวเบลอแล้วเนี่ย แยงครับ เดี๋ยวน้ำขึ้นอีกหน่อยครับปรากฏมันจะมา ติดแน่นอนครับผม